เปิดวาร์ปนักแสดงผู้เป็นต้นแบบตัวละครในเกม The Quarry เกมสยองขวัญจากผู้สร้าง Until Dawn สำหรับเกม The Quarry นะคะ เป็นเกมที่เพิ่งวางจำหน่ายเมื่อวันที่ 10 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งเป็นเกมแนวสยองขวัญ โดยเนื้อเรื่องเนี่ย เล่าถึงกลุ่มวัยรุ่นในค่ายฤดูร้อน Hackett Quarry นะคะ และได้พบกับความลับสุดสยองขวัญที่ซ่อนอยู่ในค่ายฤดูร้อนแห่งนี้ค่ะ โดยผู้เล่นนะคะจะได้สวมบทเป็นตัวละครกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่จะต้องดำเนินเนื้อเรื่องในเกม โดยการเลือกตัวเลือก ซึ่งการกระทำที่เราเลือกนั้นจะส่งผลต่อเส้นเรื่องทั้งหมดค่ะทำให้มีฉากจบถึง 186 แบบเลยทีเดียวค่ะ และในคลิปนี้นะคะแอนมาขอพาเพื่อนๆไปรู้จักกับนักแสดงผู้เป็นต้นแบบตัวละครในเกม The Quarry กันค่ะ เริ่มกันที่ Justice Smith ค่ะ รับบทเป็นไรอัน คนนี้นะคะเราจะคุ้นหน้าคุ้นตาเขาจากภาพยนตร์เรื่องโปเกมอน Detective Pikachu นั่นเอง รวมถึง Jurassic World ภาค 2 ด้วยค่ะ แล้วก็เคยรับบทเป็นพระเอกประกบคู่กับเอลเฟนนิงใน Netflix เรื่อง All the Bright Places ค่ะ ล่าสุดมีผลงานแสดงนำในซีรีส์เกี่ยวกับ LGBTQ นะคะใน HBO เรื่อง Generation ค่ะ คนต่อมานะคะชื่อว่า Ariel Winter ค่ะ รับบทเป็น Abigail สาวน้อยคนนี้นะคะ เธอเป็นที่รู้จักจากการพากย์เสียงเป็นโซเฟีย ในการ์ตูนดิสนีย์เรื่องโซเฟียที่ 1 เจ้าหญิงมือใหม่ค่ะ และเล่นซีรีส์เรื่อง Modern Family ด้วยเบรนดาซงค่ะ รับบทเป็นแคทลิน คนนี้แอนมาชอบมากค่ะ เธอโด่งดังจากการเป็นนักแสดงวัยรุ่นของ Disney Channel เรื่อง The Suite Life of Zack and Cody นะคะ ในบทลอนดอนติปตัน ปัจจุบันนะคะมีผลงานพากย์เสียงเป็นแอนบุญช่วย จากการ์ตูนดิสนีย์เรื่อง Amphibia นั่นเองค่ะ และเล่นซีรีส์เรื่อง Dollface เบรนดาซงเป็นลูกครึ่งอเมริกันไทยมงด้วยนะคะฮาวสตันเซสรับบทเป็นเอมมาสาวน้อยหน้าสวยคนนี้นะคะ เป็นที่รู้จักจากภาพยนตร์เรื่อง Paper Town ค่ะ แล้วก็เล่นหนังแนวแนววัยรุ่นตื่นเต้นลึกลับอีกหลายเรื่องเลยค่ะ อย่าง Before I Fall Scout vs Zombie และ You Got Me ค่ะ เป็น feel แบบสาวสวยสุดป๊อปอะไรประมาณนั้นค่ะ แล้วก็ล่าสุดรับบทเป็น Dazzler ใน X-Men Dark Phoenix ด้วยค่ะ สวยมากๆ คนที่ 5 ค่ะ ไมล์ โรบิน รับบทเป็นดีแลนค่ะ สำหรับพ่อหนุ่มคนนี้นะคะ เป็นที่รู้จักจากภาพยนตร์เรื่อง Halloween และ Daniel Isn't Real ค่ะ คนต่อไป แซค ทิงเกอร์ รับบทเจคอบ พ่อหนุ่มล่ำคนนี้นะคะ เราคุ้นหน้าคุ้นตาเขาจากซีรีส์ Netflix เรื่อง 13 บันทึกลับหัวใจสลายนั่นเองค่ะ เอแวน อีวากอรา รับบทนิกค่ะ คนนี้เป็นนักแสดงหน้าใหม่ชาวออสเตรเลียค่ะ ผลงานแจ้งเกิดคือซีรีส์เรื่อง Star Trek และ Fantasy Island ค่ะ คนต่อไปสกายเลอร์ จีซันโด รับบทแม็กค่ะ คนนี้นะคะเป็นนักแสดงเด็กที่โด่งดังจากเรื่อง Night at the Museum ภาค 3 และ The Amazing Spider-Man ค่ะ และคนต่อมาเชฟานวิลเลียมค่ะ รับบทลอล่า คนนี้นะคะ เธอเป็นนักแสดงสมทบหลายเรื่องค่ะ ผลงานที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาเธอนะคะ ก็คือในบทบาทเบรนดี้ลินในซีรีส์ Netflix เรื่อง Deadly Class ค่ะ และปิดท้ายด้วยแม่หมอสุดหลอนคนนี้ค่ะ ที่จะทำหน้าที่ทำนายสิ่งที่จะเกิดขึ้นในตอนต่อไปนะคะ นักแสดงต้นแบบก็คือเกรซ ซาบริสกี้นักแสดงชาวอเมริกันรุ่นเก่าในวัย 81 ปีค่ะ ที่เป็นเหมือนกับ Easter egg เล็กๆ ของเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าคุณยายคนนี้เนี่ยเป็นนักแสดงซีรีส์เรื่อง Twin Peaks ค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องราวในเมืองชนบทอันห่างไกล ที่แสนจะเงียบสงบค่ะ แต่ทว่ากลับมีความลับดำมืดชวนสยองขวัญซ่อนอยู่ เรียกได้ว่าเป็นการคารวะต้นแบบความสยองที่เป็นส่วนผสมของเกมนี้ด้วยนะคะ ทั้งความลึกลับเหนือธรรมชาติ และความดำมืดในจิตใจของมนุษย์ค่ะ ที่สำคัญคือหน้ายายแกในซีรีส์เนี่ยโคตรสยองเลยค่ะ เข้าใจเลยว่าทำไมผู้สร้างถึงต้องเอาแกใส่ไว้ในเกมนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือนักแสดงผู้เป็นต้นแบบตัวละครในเกม The Quarry ค่ะ ที่บางคนเนี่ยเราคุ้นๆหน้าเขานะคะ วันนี้ก็เลยพามารู้จักกันค่ะ แต่อาจจะยังไม่ครบทุกตัวนะคะ ต้องขออภัยด้วยจริงๆ และสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง Channel Fantasy All ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ